สวัสดีค่ะทุกท่าน character นะคะก็เป็นเจ้าแม่นาคีค่ะที่แบบว่ามีพลังอำนาจ
อืม เบาไปไหม
สูงสุดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ ยึดถือคำมั่นในสัจจะในสัญญาใครที่บนบานอะไรไว้ใครที่สัญญาอะไรไว้ก็ต้องมาทำตาม
อืม
หนูว่ามันท้าทายในเรื่องของการถ่ายทำมากกว่าค่ะบางทีแบบว่า
อืม
หนูว่าเป็นแบบเป็นผีใช่ไหมมันจะมีความแบบวับวับแวมแวมเดี๋ยวหายตัวเดี๋ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะบางทีแบบนักแสดงท่านอื่นเนี่ยเขาถ่ายกันอยู่แล้วมันก็ต้องเหมือนคัดเพื่อที่หนูอะต้องเข้าฉากอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดซีนนั้นเป็นซีนที่แบบว่าร้องไห้อะหนูก็ต้องโฮลมตัวเองไว้ก่อนข้างนอกเพื่อที่คัดแล้วหนูเข้าไปยืนแล้ว5
อืม เข้าไปยืน
4 3 2 action หนูต้องเล่นเลยบางทีมันต้องแบบร้องไห้ได้เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันต้องยากตรงนั้นนิดนึง
อืม อืม
เหมือนแบบเขาเล่นกันพระเอกนางเอกหรือว่านักแสดงท่านอื่นเขาเล่นกันอยู่อะไรเงี้ยค่ะพอ cut ปุ๊บอ่ะนาวเข้าพอนาวยืนปุ๊บพอนักแสดงคนอื่นเขาเดินออกไปหรือว่าเขาทำกิจกรรมอะไรกันในฉากเงี้ยกล้องก็ต้องเห็นว่าหนูแบบยืนร้องไห้อยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าเรามามัวแต่แบบว่าอุ๊ยพี่หนูขอทำอารมณ์แป๊บนึงมันก็ไม่ได้คนอื่นเขาเล่นไปแล้วมันก็เสียเวลาหนูก็ต้องแบบโฮอารมณ์ตัวเองเอาไว้อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
มันหนักตรงนี้แหละมันกดดันด้วยหนูกลัวว่ามันทำไม่ได้แล้วมันก็ต้องมาเทคที่เราคนอื่นก็ต้องมาเดือดร้อนกับเราอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือหนูอยู่มาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันคืออยู่ยาวมาเลยพันปีแต่งเยอะมากค่ะแบบใช้เวลาเป็นชั่วโมงเหมือนกันแต่ว่ามันจะมีอุปสรรคนิดนึงคือตรงชฎาค่ะมันจะมีแบบยอดแหลมๆตรงนี้นิดนึงเวลาแบบใส่นานๆแล้วมันจะกดแบบบางทีเป็นห่อเลือดอะเป็นร่องเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะต้องเอากระดาษทิชชู่แบบคอยยัดเอาไว้ไม่มีอุปสรรคอะไรที่แบบไม่สามารถที่จะถ่ายได้นอกจากโควิดนะอันนั้นก็คือส่วนของโควิดแต่จริงๆแล้วในฉากไม่มีเลยค่ะทุกอย่างแบบราบรื่นดี
อืม
เชื่อคือหนูก็มีไปขึ้นถ้ำนาคาถ้ำนาคีนะหนูก็แบบไป ไหว้ตามที่เราศรัทธาอย่างเงี้ยค่ะไปคำชะโนดไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แต่ส่วนตัวไม่มีเซนส์นะศูนย์ <laughs> ศูนย์เลยไม่มีเซนส์อะไรทั้งนั้นคือหนูศรัทธาไม่ได้ว่าอะไรเขาเรียกว่าหนูว่าเรียนวิทยาลัยนาฏศิลป์ใช่ไหมมันก็จะมีการไหว้ครูอะไรอยู่แล้วซึ่งเรื่องพวกนี้หนูเชื่ออยู่แล้ว
อืม อืม
มีครูมีองค์ที่เราแบบ
ใช่ใช่ใช่พระพิฆเนศหรือพ่อแก่อะไรอย่างเงี้ยเราไหว้อยู่แล้วอะค่ะแต่ส่วนใหญ่หนูจะไม่ได้บนหนูอยากแค่หนูแค่จะขอแบบว่าขอแบบให้ทำงานราบรื่นนะไม่มีอุปสรรคนะอะไรอย่างเงี้ยแต่หนูจะไม่ได้ขอว่าถ้าอย่างนั้นถ้าอย่างนี้หนูจะทำอะไรอย่างเงี้ยหนูจะไม่หนูไม่เคยขอแบบนั้นหนูแค่แบบให้ทุกอย่างมันราบรื่นเฉยๆค่ะ หนูคุกคีอยู่แล้วมั้งหนูก็เลยไม่ได้รู้สึกตื่นเต้นว่าแบบอะไรอย่างเงี้ยหนูรำมาทั้งชีวิต <laughs> เลยเนาะใช่ไหม เราแบบได้แบบอยู่ในพิธีบวงสรวงพิธีอะไรแบบเนี้ยมาทั้ง
อืม
ชีวิตตั้งแต่เด็กๆแล้วอะค่ะ มือเล็ก เดี๋ยวเป็นมังกรนะคะรอบหน้า <laughs> อาจจะด้วยหนูเรียนนาฏศิลป์มั้งคนก็เลยติดภาพว่าหนูต้องใส่ชุดไทยหนูต้องแบบพีเรียดหนูต้องเรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มันก็เลยเป็นภาพจำภาพติดมาจริงๆหนูก็ดีใจนะเวลา ละครหรือหนังหรืออะไรที่มันมีความเป็นไทยแล้วคนจะนึกปิ๊งหน้าหนูมาว่านาวทิสานาฏอะไรเงี้ยหนูก็ดีใจนะแต่ว่า หลังๆมาหนูเริ่มละหนูเริ่มเลือกแล้วว่าแบบหนูขอพักพีเรียดก่อนได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยหนูอยากเป็นคนปกติบ้าง <laughs> จริงๆจริงๆคือมันไม่ได้อะไรนะหนูอยากเล่นทุกเรื่องแต่หนูเห็น feedback ผู้ชมอะไรเงี้ยค่ะที่เขาแบบ บอกว่าอยากเห็นนาวในบทอื่นๆบ้างซึ่งหนูเองหนูก็อยากลองดูอย่างเงี้ย
คือเหมือนเราอยากจะ challenge ตัวเองในบทบาทใหม่
ใช่ใช่ใช่ค่ะจริงๆหนูบอกเสมอนะว่าหนูอยากเล่นเป็นคนโรคจิต <laughs> อยากเล่นเป็นคนโรคจิตอยากลองดูหนูรู้ว่ามันยากแต่ว่าอยากรู้ว่าตัวเองทำได้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยากเป็นโรคจิตแบบ หนูก็บอกไม่ถูกอะแต่อยากโรคจิตแบบไม่ใช่โรคจิตกรีดกราดอะค่ะโรคจิตแบบข้างใน
ๆตามแก้แค้น
ลึกๆแบบเป็นคนที่นั่งเหม่อลอยแล้วก็ฆ่าคนอะไรอย่างเงี้ยหนูอยากเป็น feel นั้น
dark มากเลยนะ
อุ้ย dark มากต้องเล่นหนังแล้วแหละอย่างเงี้ยหนูไม่ติดภาพว่าแบบต้องเป็นนางเอกหนูแค่อยากพัฒนาฝีมือของหนูไปในทุกๆด้านอย่างแม่เบี้ยตอนแรกนี่คือแบบว่าหนูยังกังวลใจตัวเองเลยว่าหนูจะเล่นได้ไหมเพราะว่าหนูไม่เคย love scene หนักขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูยังแบบรู้สึกเลยว่ามันกดดันนะมันยากมากแล้วทุกคนคาดหวังด้วยค่ะว่าแบบเรามารับบทนี้สุดท้ายมันผ่านไปได้แล้วเราก็ภูมิใจเราก็ใจฟูเวลาเราเห็นคอมเมนต์เราเห็นคนแบบ ชื่นชมเราเงี้ยค่ะเราก็เลยอยากจะลองอะไรที่มันแปลกเข้าไปอีกอะไรเงี้ยเพราะอย่างเงี้ย อย่างสร้อยนาคีอะความดราม่าคนก็เห็นอยู่แล้วถูกไหมคะแต่คนยังไม่เคยเห็นหนูในมุมอื่นไงคนเห็น erotic มาแล้วความเซ็กซี่แล้วแต่ยังไม่เคยเห็นหนูแบบ บ้าคลั่งยังไม่เคยเห็นหนูเป็นโรคจิตยังไม่เคยเห็นหนูเป็น comedy ใช่ไหมยังไม่เคยแล้วก็อยากแบบอยากลอง ขอโอกาสค่ะ <laughs> ขอให้หนูได้ทำ <laughs> หนูเข้าใจนะว่าเวลาแบบพอมันมีเรื่องสมมตินะพอมันมีเรื่องอะไรแบบเนี้ยเขาไม่นึกถึงหนูหรอกเขาไม่นึกถึงหน้าหนูหรอกแต่ถ้าพีเรียดปุ๊บอะทุกคนจะนึกถึงหนูใช่ไหม หนูก็จะเข้าใจหนูเข้าใจแต่หนูขอค่ะ อยากลองอยากลองอยากลอง อ๋อหนูว่ามีอยู่แล้วอันนี้หนูแบบพูดตรงๆเลยว่ามันมีอยู่แล้วค่ะ มันเป็นเรื่องปกติที่ อะไรที่มัน on air ก่อนอะมันก็จะ ติดภาพไปละอะไรที่มันมาที่หลังอะมันก็รู้สึกว่าทำไมมันไม่เหมือนอันนั้นทำไมมันไม่เหมือนอันนี้คือหนูไม่ได้ซีเรียสนะหนูคิดว่า ความเป็นพญานาคอะค่ะ ถ้าเราได้เห็นเราได้รู้เนี่ยได้ทราบว่า แต่ละเรื่องที่เขาสื่อสารออกมา มันจะเป็นเรื่องของความรักอยู่แล้ว ถ้าสังเกตจะเห็นว่าความรักไม่สมหวังบ้าง ความรักแบบรอคอยอะไรเงี้ย ซึ่งเรื่องมันไม่ได้ต่างกันมากอะค่ะหนูคิดว่ามันก็อยู่ที่บทแหละว่าบทเขาจะสื่อออกมายังไง หนูก็มีหน้าที่ที่หนูแสดงตามบทอะไรเงี้ยหนูไม่ได้แสดงว่าแบบหนูจะต้องเหนือกว่าใคร หรือว่าบทเราจะต้องเด่นกว่าใครหรืออะไรเงี้ยหนูก็มีหน้าที่ทำใน part ของหนูอะหนูไม่ได้ซีเรียสตรงนี้นะ แล้วแต่คนชอบ เข้าแล้ว เข้าแล้วอันนี้เข้าแล้วจริงๆ แต่ว่าหนูว่าไม่อยู่ แม่หนูกับน้องชายอะอยู่ แล้วน้องเนี่ยจะออกไปทำงาน แล้วก็พอออกมาเจอพอดีเลยงูเขียวตัวน้อยด้วย แม่บอกเป็นงูเขียวตัวน้อยแล้วแม่ก็ไล่เขาออกไปอย่างเงี้ยค่ะแต่หนูว่าไม่อยู่ สงสัยแบบมาดูแลบ้าน หนูไม่อยู่ไงก็เลยมาเฝ้าบ้าน
เออพอเล่นเกี่ยวกับงูงูก็เข้าบ้านเลย
ใช่ส่วนใหญ่นะ ส่วนใหญ่ตั้งแต่แม่เบี้ยแล้วอะค่ะ ตอนนั้นอีกวันหนึ่งจะบวงสรวงก็เข้ามา แล้วนี่เหมือนแบบพอ teaser ยิงออกไปละครจะ on ก็ เขาก็เข้ามาใช่ teaser ออก teaser มาปุ๊บเขาก็เหมือนแบบเขาก็เข้ามาอะไรอย่างเงี้ยคือก่อนหน้านี้ไม่ได้เข้าตอนถ่ายละครหรืออะไรเงี้ยไม่ได้เข้า แต่พอละครจะ on อะเขาเข้ามา แอบหนูแอบคิดแอบคิดในเรื่องของ ลี้ลับนิดนึงอะไรเงี้ยแต่ถ้ามองในเรื่องของวิทยาศาสตร์มันก็มีความเป็นไปได้ที่แบบเขาจะเข้ามา <laughs> ไม่ได้ตกใจ เอาจริงๆบ้านหนูสัตว์เยอะมากนะ มีทั้งกระรอก มีทั้งตัวเฮ่ก็มีแม่หนูเลี้ยงไว้หลังบ้าน แม่หนูเลี้ยงไว้หลังบ้านโยนโครงไก่ให้กินทุกวัน ใช่บางทีหนูก็ไปโยนให้เขากิน แม่หนูเลี้ยงไว้ <laughs> ตอนนี้ไปขาประจำเป็นเพื่อนบ้านเป็นเพื่อนบ้านใช่แบบเอาละแม่ไปตลาดแล้วถือโครงไก่ดิบเดินขึ้นบันไดไปชั้นสองโยนไปให้น้องกินละ หนูก็ไปยืนดูน้องแล้วก็โยนไก่ให้น้องกิน
ตอนนี้ก็คือเติบใหญ่เติบโต
ตัวอ้วนเลย <laughs> ตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่มาก ตัวเดียว ตอนแรกเขาอยู่เป็นครอบครัว แต่ไม่รู้หายไปไหน อยู่เหลือตัวเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วแม่หนูก็จะไปดูตลอดว่าเขามาเอาไก่ไปหรือยัง ถ้าเขามาเอาไก่ไปแล้วแม่หนูได้ไปซื้อมาโยนให้ใหม่อย่างเงี้ย กระรอกก็เหมือนกัน กล้วยแบบบางทีเอาไหว้พระไหว้ศาลพระภูมิที่บ้านนะคะ พอแบบลามาแล้วก็เอาแขวนไว้หน้าบ้านกระรอกก็จะมากินทุกวัน แล้วก็จะมีข้าวนกข้าวเปลือก แม่ก็จะมาโรยที่ศาลพระภูมิ นกกระจอกก็จะมากินศาลพระภูมิทุกวันตอนเย็น4 โมง
มาตรงเวลาด้วย
4 โมงมันจะมาแล้วมันจะบินมาแล้วแม่หนูต้องไปโรยเป็นเจ้าหญิงดิสนีย์คุยกับกระรอกคุยกับนกคุยกับตัวเฮ่คุยกับ แม่หนู
ไม่ตั้งชื่อไหมถึงขั้นตั้งชื่อไหม
ไม่ตั้งชื่อบางทีมีนกแบบขาแบบเป๋อะแม่ก็จะแบบโอ้ยลูกขาเป๋ไปหาหมอไหมอะไรอย่างเงี้ยแม่หนูว่า ใช่ใช่อะเอ้ยสิ่งดิสนีย์มากๆเออแล้วมันมีหนอนชิเมโจได
อ่า
มันมากินต้นไม้แม่หนูก็กลัวว่านกจะมาจิกเพราะว่าแม่หนูให้ข้าวนกใช่ไหมนกมันก็จะมาทุกวันถ้านกมันเห็นหนอนมันก็จะมาจิกหนอนทำมุ้ง
เอา
มุงให้หนอน
ทำมุ้งให้หนอน
ไม่ได้ห่วงต้นไม้ด้วย
เดี๋ยวไม่ได้ห่วงต้นไม้แม่บอกกินเลยลูกกินอิ่มหรือยังแม่พูดงี้แม่พูดกับหนอนกินอิ่มหรือยังกินเยอะๆนะลูกอ่ะแม่หนูเลี้ยงปลูกต้นไม้ไว้ให้หนอนกิน
นิวแซวยังคะ
ยังไม่ได้แซวอะไรยังไม่เห็นอะไรเลยมั้ง
คราวที่แล้วเขาแซวใหญ่โตอลังการ
หมายถึงฉาก
งูเข้า
อ๋องูเข้าบ้านเออมันเข้าบ้านพี่นิวด้วยไงครั้งที่แล้วอ่ะมันเข้าบ้านพี่นิวด้วย
ตอนงูเข้า
คราวนี้ก็ยังไม่โดน
อ๋อ
เออใช่คราวนี้ยัง
ยังไม่ไปถึง
ไม่ไปถึงเดี๋ยวรอละคร on air ก่อนเผื่อเข้า
แบบเรื่องของตัวเลขอะไรอย่างเงี้ย
หนูว่าเชื่อแต่หนูว่าไม่ถูก อืมทั้งชีวิตที่ผ่านมาตั้งแต่โตมาหนูไม่เคยถูกลอตเตอรี่เลย เออหนูคิดว่าหนูคงแบบมีดวงอย่างอื่นที่ไม่ใช่ดวงลอตเตอรี่ เออดูคนทำงานอะไรเงี้ย
แล้วคุณแม่ล่ะ
มีบ้างมีบ้างมีบ้าง
แต่คือซื้อไหม
มีบ้างซื้อ
เยอะไหม
พี่นิวอะเยอะ พี่นิวอะเยอะพี่นิวอะเยอะพี่นิวเคยถูกรางวัลที่ห้านะ เออถูกรางวัลที่ห้า ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาเราคาดหวังวันที่หนึ่งเราคาดหวัง